สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้จะเป็นการทบทวนบทเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในเรื่องของการประกอบวัตถุและการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับ อ่าคุณครูก็มีคำถามนะครับให้นักเรียนนะครับนักเรียนคิดว่าการนำเนื้อไก่ไปปิ้งบนเตาไฟเป็นการให้ความร้อนหรือทำให้เย็นครับ เป็นการให้ความร้อนนะครับเมื่อเรานำไก่ไปปิ้งบนเตาไฟนะครับแล้วนักเรียนคิดว่าจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็คือ เนื้อของไก่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยวัตถุรอบตัวเราบางอย่างอาจจะทำให้วัตถุชนิดเดียวกัน นะครับบางอย่างเนี่ย เกิดมาจากวัตถุหลายชนิดนะครับมาประกอบเข้าด้วยกันหรือเป็นวัตถุชิ้นเดียวกันก็ได้นะครับ ทีนี้วัสดุนะครับ คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้คุณครูก็ยกง่ายๆเลยอยู่ใกล้ตัวเราก็คือไม้กวาดก้านมะพร้าวนั่นเองนะครับทีนี้การประกอบวัตถุ นะครับชิ้นใหม่นะครับให้เป็นวัตถุส่วนย่อยนะครับนักเรียนเห็นตะกร้านะครับตะกร้านะครับที่อยู่ด้านหน้าและดูหัวลูกศรนะครับชี้ออกไปก็จะได้เมื่อเราแยกออกมาแล้วก็ได้แค่ตอกไม้ไผ่นะครับทีนี้คุณครูก็ทำ มาเป็นวัตถุชิ้นใหม่เราก็จะได้เป็นกระด้งกับชะลอมนั่นเองนะครับนักเรียน ทีนี้การเปลี่ยนแปลงของวัสดุนะครับเมื่อนำวัสดุแต่ละชนิดมาให้ความร้อนหรือทำให้เย็นก็จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเมื่อนำไอศครีมไป ที่ให้ความร้อนก็จะทำให้วัสไอศครีม เริ่มหลอมเหลวนะครับแล้วก็เมื่อเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวนะครับหลังจากนั้นเมื่อนำไปแช่ในตู้เย็นไอศครีมจากเหลวละลายก็แข็งตัวขึ้นมาได้นั่นเองนะครับทีนี้การให้ความร้อนแก่วัสดุนะครับคือการทำให้วัสดุมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือทำให้วัสดุร้อนขึ้นซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการเผาด้วยไฟการแช่ในน้ำร้อนการอบด้วยความร้อนการนำไปตากแดดอันนี้ก็เป็นภาพของการที่เรานำปลาเป็นวิธีการถนอมอาหารมาตากแดดนะครับเพื่อให้อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ปลาเนี่ยเปลี่ยนสีไปบ้างนะครับแล้วก็เป็นวิธีการถนอมอาหารนั่นเองนะครับทีนี้การให้ความร้อนแก่ วัตถุนะครับ โดยการที่เราเห็นไอศครีมทั้งสามแท่งนะครับอยู่ในช่องเย็นทีนี้เมื่อโดนความร้อนก็จะเห็นว่าไอศครีมเนี่ยเริ่มละลายตัวนั่นเองนะครับทีนี้การทำให้วัตถุเย็นตัวลงนะครับก็คือ การให้วัตถุมีอุณหภูมิหรือทำให้วัตถุเย็นตัวลงซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีเช่นวาง วัสดุนะครับที่ร้อนไว้ในอุณหภูมิห้องปกติการแช่ในถังน้ำแข็งหรือตู้เย็น การแช่แข็งในช่องแช่แข็งของตู้เย็นนั่นเองนะครับ การทำให้วัตถุเย็นตัวลงนะครับ น้ำหนึ่งแก้วนะครับ เมื่อโดนความเย็นเยอะๆนะครับ ที่อุณหภูมิ ก็จะถึงจุดที่ทำให้น้ำแข็งตัวนั่นเองนะครับ ก็แสดงว่าจะต้องอุณหภูมิจะต้องอยู่ที่ลบศูนย์องศาน้ำแข็งจึงจะแข็งตัวนะครับ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงของวัตถุก็คือเกิดจากมีประโยชน์นะครับ เช่นการนำดินเหนียวมาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผาแล้วนำไปเผาจะทำให้เนื้อดินเนี่ยแห้งแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะนักเรียน ทีนี้กิจกรรมการเรียนรู้ก็คือให้นักเรียนวาดภาพการแยกส่วนประกอบของวัตถุชิ้นใหม่ลงในสมุดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนดูนะครับ นักเรียนสามารถ จะนำนะครับวัตถุอะไรก็ได้นะครับ มาวาดนะครับ แล้วก็อธิบายให้คุณครูดูเหมือนในภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับ อย่างเช่นนักเรียนบอกว่านักเรียนเอาหมอนมาหนึ่งลูกแยกได้แล้วเป็นผ้ากับเป็นอะไรลูกเป็นนุ่นเป็นฟองน้ำก็แล้วแต่นักเรียนก็จะทำมาเป็นชิ้นใหม่ก็เป็นตุ๊กตาแบบนี้ครับนักเรียนนักเรียนก็สามารถคิดแตกต่างจากคุณครูที่ครูให้ภาพนักเรียนดูในตอนนี้ก็ได้นะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ เข้าใจในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วก็ส่งครูในวันศุกร์นี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งในการสั่งงานแต่ละงานนะครับ คุณครูก็จะมีการเก็บคะแนนของนักเรียนทุกคนนะครับ หวังว่านักเรียนทุกคน ได้ ทำงานส่งคุณครูทุกชิ้น แล้วก็มีคะแนนเก็บทุก ตัวชี้วัดนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียน